ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับนี่เจ้านิกนะครับคือ หมาสุนัขของลุงพลป้าแตนนะครับเลี้ยงมานะครับ นี่ก็สุนัข วันที่ทำบุญ100 วันของน้องชมพู่นะครับ หมาเจ้านิกนี่ก็ นะครับ ก็เหมือนมีสัญญาณอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่า หันหน้าไปทางภูเหล็กไฟ แล้วก็เห่าหอนเป็นเวลานานเลยครับช่วงที่พระสวด ทำบุญ100 วันนะครับ หมาเจ้านิกตัวนี้นะครับ คือ หมาเจ้านิกนี่ก็อายุก็ ประมาณ3 ปีได้แล้วครับเนี่ย จะเล่นอยู่ตลอดครับหมาเจ้านิกเนี่ยจะชอบเล่นถ้าใครดีเนาะสุนัขมันก็ต้อง คือสุนัขหรือสัตว์ อะไรเนี่ยคือถ้าใครดี เขาก็จะดีตาม คือเราให้ความเมตตาให้ความแบบ เนาะเอ็นดูเขาเขาก็ จะแบบ เล่นด้วยครับเขาก็จะเล่นด้วยนะครับ ลุงพลเล่าให้ฟังว่า วันนั้นนะวันที่ทำบุญ100 วันของน้องชมพู่อ่ะ หมาเจ้านิกนี่ก็จะเห่า แกก็บอกว่ามันก็แปลกนะ เหมือนมันมีเซนส์ รับรู้อะไรสักอย่างแบบอยากให้น้องชมพู่รับรู้นะว่าโอเคนะวันนี้เป็นวันทำบุญ มีพระมาสวดทำบุญให้ เหมือนมันรู้เนาะสัตว์มันก็ เราว่าเขาไม่รู้แต่ว่ามันก็เหมือนรู้อ่ะ ก็หอน คือปกติมันก็จะไม่หอนไม่เห่าไม่อะไรนะ แต่วันนั้นแปลก นี่คือลุงพลเล่าให้ฟังนะครับคือบ่าวถินก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ว่าลุงพลเล่าให้ฟังว่าวันที่ทำบุญ100 วันของน้องชมพู่ น้องนิกเนี่ย หันหน้าขึ้นไปทางภูเหล็กไฟแล้วก็หอน เป็นเวลานานเหมือนกันนะครับ เพราะหมานิกอ่ะคือโตมาเล่นคือโตมาพร้อมกันเลยครับโตมาไล่ๆกันเลยกับไอ้ น้องชมพู่ครับก็คือเล่นกันตลอดครับคือเหมือนรู้เล่นด้วยกันมาตลอดครับ <laughs> มันก็ชอบเล่นนะครับมันก็คือเล่นกับใครก็เล่นครับ นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็รู้ก็ลุงพลก็เล่าให้ประมาณนี้ครับก็โอเคครับผมเนาะเป็น คือมัน มันยังไงลุงพลแกก็บอกว่าไม่คิดว่าเหมือน สุนัขมันเหมือนแบบว่าส่งสัญญาณให้ว่าโอเคนะวันนี้เป็นวันทำบุญนะ น้องชมพู่ ให้รับรู้นะให้มาแบบเหมือนมารับพรรับอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะเล่นหมดเลย โอเคนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมา ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวถินกกอกนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม สวัสดีครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสวัสดีครับ